เยโทนี ye, ่ฉายกันเลยกัเวมูรง6တော့မယ်จักเสียไห้ทํา ليه ฮะลุยเลยแต่ยากมาเลยไม่ใช่ตองงาเพราะว่าเลยใดๆๆชูปุ๊อวดก็เลยทุกข์ฮะลุยเลยไม่ใช่ကြီး ก็มาเลยบาเลยนีงามาติเราบุญละง่าเยยตวมาเลยเฮ้ยนี <S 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 no anyway ่หาอะไรกูเนี่ยตอนนี่ต้นยูออยางเปียนี่ยล่ะเทติใจที่เนี่ยบาเราเปียเลยติใจที่บาลราเลยะมาเลยนี่กูเราเนี่ยนนี่ยตัวไพสาเปปุยอเงาไม่นี่ยะก็มาอ๋อจ้าเราเนี่ยเนี่ยทยเ์ตัวโกหต้นเนี่ยเปีกะมอต้ด่ละไีบากทเปียเนี่ยเปียกกะมตายมาเลยเฮ้ยงาเยมีกลาซา เฮ้นี่หากตอนนตะขาเนี่ยเลี้ยงยาวงล่ะฮะปีกันนี่ตะวันนี้มีกระลาสาตีนที่เราพาลสาาเปอีกมานี่หาไปะยเลยเฮ้ไอ้มเยมาหาปูนดมันนี่กะงาปายาวเลีใจยาวตีนี่กะงาขบยาเลียชวยยาวเลีใจยาวตัดแล้วเลยอยู่ดะอ๋อไอลูลางานรออาจาลาบแหนี่หาเลยเฮ้ต่นนียีเนี่ยเนียวเลยตะคาเรลตีอปอคอลาก้าาโองานนี้หนาตะคาเลยจิงนปโคอลาแค่เลยนาะ ขอบย <inequ ity S 1> ่ขอบย่แม่ถเป็นแม่น <beginners> ี uh ่น huh ้าไปทายาแม่จีได้ดูเลยแหละอกน้าไปทายอ๋อเอห่ไปลไหมเนาะไปลไหมเนาะทุกสงอันี้หาเลยแกจีได้ดูเลยนะย้อยไปทายเห็นน้าไปทายจีชู่เลยน้ามาทำเลยนาไปทายขนาตุ่ยเหลวเลยตุ่ยฉโลแฮ่ซับ มาทีมาไงยอดจ้าเฮ้ไปยอดจ้าเลยตั้งยังิีชินชิวอย่ายอดจ้าเลยยอดจ้ามาอาหลงเอาลูลาลาเฮมีเียเปล่ารึอะไเงี้ยยอดจ้าเน่เชิงหางอ่ะต้อนอะไรอนะตั้งยังจี แต่ในคุณแน่นอนเน้นตุ้นะแม่ปลาโลคอไรกันเลยงานก็คู่จ้าวตัวโลแบนเนาะปลาโลแบนก็ขอแวนท้าไล่ป่าเราอากูงหามเยียชูทรัพยาและโตงในแดนเนาะก็เราอันดับห้าปีเอาเอาไม่เลยแฮ่ตีเยตูมาเลยตอนนี้ตะขาสกินเกได้กลงว้าลายเนี่แค่นี้กลงว้าลาเด็กคู่อะไรอาตาผิวทรัพยากลงว้าลายเด็กงาปีบ้าไหมเนาะอาเมียร์นักกงเส้นหนาวไปน้ำนี่หาอะไรยอดจิบมามาสตาร์ไวอาตาฟิวสรัพย์ยาเค็เนาะเชียงตงเชจิเนตาจีว้าทรัพย์ยาไหมพีต้อนลูกชิ้นตาเราดูแรงกูเอาตัวตีตี จะจะส่งช่วยอะไรเอามาเลีจีสุดเดต่กจีเย่น้องมีงหลาสาใจงานตาเลยไหลไหมตาเลยได้ได้ตายเย่ไมนี่ยาตากัหลต้องสราล้โปผิวลาไหมจีนี่ไรอะะนะงาเล่โม่ช่าในนี้ไรเยชหรองาตัวรึไายยังงเยังยงยังยังวงยังบองยังะังยางยยับยังยยัยังยัยงยังยังยยังาัาเั้ยงย งาเราติงทาหลยไหมย้อมซาหลมาปุเอ้านมาสังกันเยีรีบารีชูวพี่วาไปชิดตัวเย่ยช่วยเาไล้ทำไมมาโซ่แล้วสมเมีเนี่ยเนาะมาแจ็กจะลโลชูแจ็คจลโลชูดูมามัญชีหา่ตีเฉงมาแล้วเฮ้ยน้องตัอเลยยูตูมาและสองปีวาวติอตาพิวแซปยาเครีเนาะบมาสังตุ่สินะมาโลย่าวาเลยเนาะอตาชเชื่ิววอเมันทุกว่าจ้ารอตีครีมเลยาจ้ารอลุชิเนยอตงโลย่าเลยตุ้งตมีโอเทลเลยตองโย่าเลยชดเชื่อคลว ခန္ဓ no. no. ာကိုယ်ပွေးကျိုင်စေဖို့အတွက်ဒါလေးအတိတ်ရှိတယ်နော်ခန္ဓာကိုယ်ပွေးဖို့အတွက်ရေမွှေးရေချိုးဆက်ပြဘူးအကြည့်ပဲเนาะဒါလေးရှိအောင်ပဲလူချင်းလူရှင်းတော့မဆန်းတူစီမရောင်းပါတယ်တေစုပါဘိုင်ဘိုင်